ต่อไป <coughs> เป็นเวลา ฟังธรรมและปฏิบัติธรรม ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การฟังธรรม ก็เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจความรู้ความเข้าใจที่เคยรู้มาบ้าง เมื่อฟังซ้ำบ่อยๆก็จะเกิดความแม่นยำ เกิดสติปัญญา พิจารณาสิ่งที่จำได้แล้วนั้นให้ละเอียดถี่ถ้วน อันจะเหมาะสมกับการปฏิบัติ เพราะจิตเป็นนามธรรม ความรู้ธรรม ต้องเป็นนามธรรมในระดับเดียวกัน การได้ยินได้ฟังบ่อยๆจึงเป็นเหตุให้เกิดความชำนาญ ความพิจารณาด้วยปัญญาอย่างกว้างขวาง การปฏิบัติก็จะไม่เป็นปัญหา การปฏิบัติในทางสมาธิ ความตั้งใจมั่น ที่ได้ปฏิบัติกันอยู่เป็นประจำนี้ ก็ต้องอาศัยสติปัญญา พิจารณาดู คือทำสมาธิทุกครั้ง ไม่ใช่เกิดความสงบราบรื่นหมด หรือการทำสมาธิทุกครั้ง ไม่ใช่ไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลไม่เป็นความดี ย่อมเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีทุกครั้ง เพียงแต่ว่าครั้งใด ภาวนาแล้วจิตใจสงบ ก็ได้อานิสงส์ผลปรากฏชัดกับจิต การบำเพ็ญสมาธิซึ่งเรียกว่าสมาธินั้น ก็เพื่อให้เกิดผล เอกคตาจิต และ ความสงบอารมณ์ทางจิต เอกคตารมณ์ สภาพของจิต จึงจะไม่สงสัย ผู้ที่จะปฏิบัติทางจิต ในระดับนี้คือ ผ่านความรู้ความเข้าใจมาแล้ว ถ้ายังไม่สงบหรือสงบไม่สนิท หรือยังตั้งมั่นไม่ดี ก็พึงพิจารณาสภาพจิตของตน ซึ่งยังเกี่ยวข้อง กับอกุศลต่างๆในมุมไหน บางทีนึกไปนึกว่าไม่เป็นอกุศลไม่เป็นความเสียหายอะไรเช่น นึกถึงเรื่องอดีต ที่ผ่านมาแล้ว แต่อาจจะเกิด ความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยง ทำให้จิตเกิดภาวะพวนและ เวลาภาวนาไปจิตอาจจะเล็ดลอดหนีจากสติ ไปหาอารมณ์นั้นอีกก็เป็นได้ ข้อสำคัญในการภาวนา ท่านสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร สำหรับในเรื่องจิตหรือจิตตานุปัสสนา ให้เป็นผู้รู้จิตของตนว่าเศร้าหมองหรือผ่องแผ้ว โดยเป็นหลักเบื้องต้นที่สำคัญที่ควรรู้ จิตเศร้าหมองคือจิตมี จิตมีราคะก็รู้ จิตมีโทสะก็รู้จิตมีโมหะก็รู้ จิตผ่องแผ้ว คือจิตปราศจากราคะก็รู้ ปราศจากโทสะก็รู้ปราศจากโมหะก็รู้ อันนี้แสดงให้เห็นว่า มีสติเพ่งดูจิต ไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อน เหมือนผู้ดูเมฆ ที่ค่อยๆผ่านไปว่าเมื่อไรดาวจึงจะปรากฏให้เห็น โดยไม่ให้สายตาคลาดเคลื่อนกับเมฆชั้นใด สติ เป็นผู้คุมดูจิตของตน ก็เช่นเดียวกัน ที่ท่านสอนให้รู้ว่าจิตมีราคะโทสะโมหะก็รู้ไม่มีก็รู้ เป็นการศึกษาและปฏิบัติอยู่ในตัวเองพร้อมคือปริยัติและปฏิบัติด้วย ที่ให้รู้ว่าจิตมีราคะโทสะโมหะ ก็เพื่อศึกษาให้รู้ ความรู้นั้นประการที่หนึ่ง รู้จิตก่อน ว่าอะไรเป็นจิต คำว่าจิตคืออะไร สภาพที่สั่งสมหรือเก็บอารมณ์จำอารมณ์รู้อารมณ์สะสมอารมณ์แม้นานๆก็นึกขึ้นได้ อันนี้เรียกว่าจิต ถ้าศึกษาเพียงเท่านี้ ยังเป็นรูปปริยัติคือเป็นคำสอน ต้องศึกษาของที่จริง อันได้แก่จิตของเรานั่นเอง ศึกษาของที่จริงกับจิตของเราศึกษาอย่างไร ก็ศึกษา ความรู้สึกของจิตในเวลานี้ ใจเย็นหรือใจร้อน มีสุขหรือมีทุกข์ สุขเกิดตรงไหน ทุกข์เกิดตรงไหน โทสะเกิดตรงไหน ความดับโมหะความดับโทสะตรงไหน พึงสังเกตอย่างนี้ ถ้าจะดูเวลาผ่องแผ้วจิตที่ผ่องแผ้ว หาไม่เจอหาไม่พบ เพราะมันเย็นและเป็นสุขไปหมดเต็มร่างกาย ยังแยกไม่ออก ก็ดูเวลาทุกข์ หรือเวลาเศร้าหมอง เพราะเวลาเศร้าหมองอาจจะหาง่าย ทั้งราคะโทสะโมหะนี่สมมติง่ายๆว่าดูโทสะในจิต เราเคยโกรธด้วยกันทุกคน และพึงสังเกตอาการของโกรธมันเกิดตรงไหน มันทำให้อะไรเร่าร้อน มันทำให้อะไรผูกอาฆาต มันทำให้อะไรกดดันอยากให้พังออกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง ตรงนั้นนะอยู่ตรงไหน เมื่อรู้ความโกรธ อยู่ตรงไหน ตรงนั้นแหละคือจิต และดูไปนานๆความโกรธก็ค่อยดับค่อยๆสลายไปสลายไป ไม่ต้องไปถึงตามนึกถึงเมตตาธรรมกรุณาธรรมก็ได้ ถ้ามีสติคุมไว้ได้ เมื่อมีสติคุมไว้ได้ อาการของโทสะก็ค่อยคลายไปเองเหมือนกับว่า ตำรวจรู้ว่าผู้ร้ายจะเข้าปล้นบ้านนี้ ตำรวจคุมเชิงอยู่ เมื่อถูกตำรวจคุมเชิงอยู่ผู้ร้ายรู้ว่าตำรวจคุมเชิงอยู่ใครจะกล้าปล้น ก็ต้องถอยทัพกลับ โทสะก็เหมือนกัน เมื่อมีสติปัญญาเพ่งดูอยู่ รู้ว่าสติปัญญานั้นเป็นปฏิปักษ์ตรงกันข้าม เป็นตัวละลายโทสะ เป็นตัวคุมจิตไม่ให้โทสะเข้าคุกคลีได้ ครั้นเมื่อรู้ว่าเพ่งอยู่ไปนานๆ โทสะนั้นก็จะหายไปหรือความโกรธก็จะหายไป อีกประการหนึ่งเหมือนน้ำที่ขุ่นตักไว้ในภาชนะ ไม่ต้องไปใส่สารส้มไม่ต้องไปแฝงไม่อะไร ตั้งไว้เฉยๆให้นิ่งๆไม่ช้าไม่นาน สิ่งที่เป็นตะกอนนั้นเป็นสิ่งที่หยาบ ก็จะนอนก้นน้ำข้างบนก็จะใส จิตนี้ก็เหมือนกันมีสติดูไว้ เพ่งไว้ในอาการเช่นนั้น แล้วอาการของความโกรธหรือโทสะ เหล่านี้ก็จะค่อยๆคลายตัวลงไป หรืออีกประการหนึ่งถ้าไม่คลายตัวลงไปก็จะรู้ได้ว่า ความร้อนของโทสะแรงขึ้น หรืออยู่ตัวหรืออ่อนลงเมื่อมีสติอยู่ก็จะรู้ เมื่อมีสติรู้อยู่อย่างนี้ โดยทั่วไป เพราะสติเข้าไปยับยั้งไว้แล้วโดยอัตโนมัติ อาการของความโกรธ อาการของโทสะเหล่านั้นก็จะลดตัวลง ค่อยเบาลง ดังที่กล่าวมาแล้วว่าตัวโทสะหรือความโกรธนี้ เกิดขึ้นและดุดัน ไม่เคยยอมนิ่งคือต้องการให้เห็น ปรากฏไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ในทันตาเห็นแต่ถ้าหากว่าหยุดยั้งคุมอยู่ได้หมายความว่า อาการของความโกรธ อาการของโทสะเหล่านั้นหยุดตัวลงไม่ก้าวหน้าแล้ว มาดูไปอีกนานๆเข้า พิจารณาไปนานๆเข้า ความโกรธความโทสะนั้นจะลดน้อยลงตามลำดับ เพ่งดูจิต ที่ค่อยๆคลายจากโทสะ ความโกรธนั้น ว่ามีอาการอย่างไร เมื่อหมด ความโกรธแล้วจิตเป็นอย่างไรความรู้สึกเป็นอย่างไร มันไปรวมตัวกันอยู่ตรงไหนรวมตัวอยู่กันนั้นคือจิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อ ความโกรธหมดไปแล้วจิตก็ผ่องแผ้ว ตัวที่ผ่องแผ้วก็คือจิตนั่นเอง และก็จำอารมณ์นั้นไว้ ดูอารมณ์นั้นไว้ มีสติกับจิตนั่นเองมีสติกับจิตที่ผ่องแผ้วนั้น เพราะ ความเป็นผู้มีสติกับจิตที่เศร้าหมองก็ดีผ่องแผ้วก็ดี นี่คือเป็นกรรมฐานทั้งนั้น เป็นกรรมฐานเพื่ออบรมจิตทั้งนั้น ทำไมเวลาราคะโทสะโมหะเกิดขึ้น คนจึงประพฤติเสียหายเพราะไม่มีสติปัญญาคุมจิต ถ้ามีสติปัญญาคุมจิตแล้วเรื่องร้ายเหลวไหล ลามกเหล่านั้นไม่เกิดขึ้น แต่เพราะไม่มีสติคุมจิต เพราะฉะนั้นพึงฝึก สติ ดูจิตของตนไว้บ่อยๆไว้มากๆและเมื่อ จิตเบาปกติแล้วจะภาวนาต่อไปตามบทกรรมฐานก็ได้ ถ้าจิตมีความเศร้าหมอง ด้วยราคะโทสะโมหะตราบใด พึงมีสติกำหนดให้มากๆและพึงฝึกสติให้เกิดขึ้นมากๆเพื่อ รู้จักข่มอารมณ์เหล่านั้น และพึงฝึกสติอยู่ทุกๆอริยาบถ เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่จะมากระทบจิตนั้นจะเกิดขึ้นกับเราในขณะนั่ง ขณะนอนหรือขณะยืนขณะเดิน ต้องเป็นผู้ที่พร้อมด้วยทุกๆอริยาบถเหมือนนักรบ จะออกไปสงครามนั้น จะต้องพร้อมทุกๆอริยาบถในเมื่อถูกข้าศึกโจมตีในอริยาบถใด สามารถทำการต่อสู้ได้ทุกๆอริยาบถฉันใด การฝึกจิตนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสรุปรวบรวมว่าทำบ่อยๆทำมากๆภาวิตาบาหุลีกตา อันเป็นการ ทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว อันนี้จุดหนึ่งเบื้องต้นประการที่สอง เมื่อจิตสงบผ่องแผ้วแล้วหรือภาวนาไปจิตสงบแล้ว พึงมีสติมั่นคง อย่าตระหนกหรือตื่นต่อความสงบนั้น จิตที่สงบแล้วพึงรู้ว่าจิตนี้สักว่าจิต สงบนี้สักว่าสงบ สมาธินี้สักว่าสมาธิ ควรใช้สติปัญญารู้ตัวอยู่นิ่งๆ นิ่งให้นานเท่าไหร่ได้ยิ่งดีเพราะจะเกิดความประณีตขึ้น ถ้าหากว่ามีการหวั่นไหว ทางกายก็ดีทางจิตก็ดี เมื่อยังไม่ชำนาญ ความสงบนั้นก็อาจจะล่วงหล่นไปจากจิต เหลือภาวะเดิม เมื่อเวลาจิตภาวนาไปเกิดจุดความสงบ ขึ้นขณะหนึ่งหรือเรียกว่าวูบหนึ่ง พึงดูความสงบที่วูบเกิดกับจิตนั้นให้มั่นคง อย่าให้พลั้งเผลอแม้สักนิดเดียวก็อย่าพลั้งเผลอ ฝึกอยู่อย่างนี้ถ้าไม่นานก็ไม่เป็นไร เมื่อไม่นานก็ฝึกไว้บ่อยๆก็จะเกิดความชำนาญขึ้น ความสงบนานๆก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง เรียกว่าความสงบเกิดขึ้นอย่างแกล้วกล้า ที่ว่าอย่างแกล้วกล้าคือหมายความว่าแม้จะมีการขยับกาย เคลื่อนไหวจิตก็ยังสงบอยู่ สงบด้วยรู้ด้วย จะเป็นสมาธิที่ควรแก่วิปัสสนา ในสภาวะจิตอย่างนั้น ถ้าสมาธิที่นิ่งได้อย่างเดียว พอไหวกายไหวใจหน่อยหนึ่ง ก็เสื่อมคลายหมดยังไม่เป็นกำลังของวิปัสสนา ถ้าพิจารณาไป ความเข้มแข็งของจิต ไม่พอที่จะประคองจิตให้อยู่ในครองแห่งวิปัสสนา ต้องคุมจิตของตนให้มั่นคงดังกล่าวมาแล้วเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงพยายามคุมจิตของตนภาวนา ดูจิตของตนผ่องแผ้วหรือเศร้าหมอง เศร้าหมองด้วยอกุศลใดๆพึงขจัดอกุศลนั้นเสีย คือปล่อยวางเสียพิจารณาเห็นตามความจริงว่าสิ่งนั้นเป็นอนิจจัง สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่พึงปรารถนา สิ่งนั้นเป็นไปเพื่อความไม่บริสุทธิ์ ไม่ผ่องแผ้ว พึงละเสียตามรูปของนิวรณ์ก็ได้กามฉันท์พึงพิจารณากายเห็นเป็นของเปื่อยเน่าเป็นต้น เมื่อจิตสะอาดแล้วก็พึงภาวนาต่อไปดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจ ภาวนาหรือพิจารณาดูจิตตามสภาวะของจิตของตน เพื่อให้เกิดความสงบตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป